มา โอ้โห
เป็นไง
ข่าไก่
ข้ากูนี่แน่นี่มหาเล็กรัชดาลงไปเอาตังค์ก่อนรับรางวัลก่อน
เหรอ เอา
ขอบคุณคุณพี่นะครับขอให้ร่ำขอให้รวย
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้าที่สิ่งใดก็สมความปรารถนา
ขอบคุณพี่แม่มนะ
ขอบคุณครับ
เนี่ย
ขอบคุณครับ ลาบลอย โอเคขอบคุณครับพี่
ขอบคุณจ้า
ครับพี่เมื่อกี้ที่ผมโดดลงไปผมดูดีไหม
<laughs>
ขอบคุณครับ
ไปถามเขา เขาเป็นสาวเป็นแซ่
เอา กูก็ต้องเช็คเรตติ้งกูก่อน
ถ้าเขาตอบ มึงก็รู้แล้วเขาจ้องแพมเพิร์สมึงอยู่
นี่
น่าเกลียด
เราเดินทางมาถึงแล้วมึงอย่าลืมที่เราซ้อมกันมานะมึงชื่อ องค์ราชบุตรภานุวัฒน์
ภานุวัฒน์
กูราชดามหาดเล็ก
เขาจะ ไม่จับได้ใช่ไหม
ไม่จับจับไม่ได้หรอกมึงก็ทำแบบเนียนๆไง
เอา
ที่ซ้อมกันมานะ
เออ
ทุกคนโปรดทราบทุกคนโปรดทราบ
ภานุวัฒน์
เปิดอยู่นี้ องค์ราชบุตรภานุวัฒน์เสร็จแล้ว
เออ
เสด็จแล้ว
จ้า
มาแล้วกาญจนา
ว่าที่ลูกเขยมาแล้วใช่ไหม
จ้ามาแล้วจ้า
โอ้ย
อะไร
หายโยกเป็นทศกัณฐ์เลยมั้งน่ะ
เอา อีหยังก็
อะไรแวบๆเมื่อกี้
อีหยังก็
โอ้ยอย่างก็อย่าบ้ามาเล่นโขนสดเด้อ
เอาก็ที่ซ้อมมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่กูให้มึงลำรีบๆแน่ๆอ่ะ
เอา
มึงไปลำอะไรกิ๊กๆๆยังไม่มีหรอก
โอ้โหกำลังสง่างามเลย
จะง่างามมาดิ มึงเข้าไปอย่างนี้เขาจับมึงได้แน่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูเข้าไปชิมลางก่อน
แล้วเขาไม่เห็นกันหมดเลยนะ
ยังไม่เห็นดีเออ
เหรอ ตายแล้วคุณพระ
มึง รออยู่ข้างนอก
เอา
ดูกูนะเป็นตัวอย่าง
จะให้รำยังไงก็ทำให้ดูก็แล้วกัน
ดู
เดี๋ยวกูดูอยู่ห่างๆเนี้ย
ดูตาด้วยนี่จับตั้งแต่หัวจนตีนเลย
ได้ พระเอกต้มซุปเปอร์ พระเอกซุปเปอร์
พระเอกซุปเปอร์สตาร์
ซุปเปอร์ตีนไก่
ถุงเท้ากู
ไม่นับหรอก
นับเข้าไปนั่น
แม่มัวแต่เล่นหน้า
นับเข้าไปนั่น
ไม่มีซาวด้วย
นับเข้าไปนั่น สวัสดีเชษ
เพื่อนมึงหรือไงเล่า
เพื่อพิติเขา ครับมายืนจ้องคุณนึกว่าครูกายแก้ว
เข้าก็มาดูลิเกมึงจะไปแซวเข้าไปทั่วเลย
นับเข้าไปนั่น นับ โอ้โหห้าเมืองนี้
เป็นไง
เจอเฉินหลงด้วย
นั่น
เฮ้ย ทหารเรา
เขียนคิ้วดกจังเลยพ่อเป็นจีนเหรอ
บอกไปนี่ห้าว สวัสดี
นี่พอถึงตรงนี้นึกซอย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เขาไปไหนแล้วนะ
สวัสดี
หายไปแล้ว
ทำไมล่ะพ่อหนุ่ม
สวัสดีครับ
ทำไมมาเกินขนาดนี้ล่ะ
มาเร็วไปหน่อย
ทำไมมาเร็ว สวัสดี
<laughs> เป็นใครเนี่ย
เป็นเจ้า
โอ้เจ้า
เออ
เสสังมังคลายาจามิ
ลาแล้วเอาไปกินอะไรเนี่ย
คืออะไรมันพูดยังไงอะ
เจ้าเมืองก็ต้องถวายบังคม
อ๋อไหวบังคม
เออ
อันนี้ แม่
เมีย
เมีย
เออ
ใช่
สวัสดีครับแหมนั่งเป็นคนไฟธาตุแตกใช่นะ
แดดมันร้อน
อ๋อแดดมันร้อน
เออ
โอ้แล้วเมืองนี้เขาดีเนาะ
ทำไมอ่ะ
เขาเอาพ่อแก่มาตั้งไว้บูชาเลย
เฮ้ย นั่นลูกชายเรา
องค์ราชบุตร
ราชบุตร
ราชบุตร ราชบุตร
ลูกชาย
ลูกชาย
นี่ถามจริงๆไอ้ตอนเกิดเนี่ยกินลกแม่ออกมาเปล่า
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
คนบ้าอะไรจะขี้เหร่ขนาดนั้น
หยอกครับ
อันเนี้ยลก อะ
<laughs> ลูก
อ๋อ ใครเนี่ย
มหาเล็ก
มหาเล็ก
ครับ
ชื่ออะไร
รอแป๊บ รัชดา
รัชดา
ได้
เป็นมหาเล็ก
ครับผม
ของใคร
อ๋อภานุวัฒน์
พานุวัฒน์
อย่าส่ง
พระคู่มั่นลูกสาวเรา แสดงว่ามาแล้ว
มาแล้วอยู่หน้าเมือง
จริงปะเนี่ย
ครับ
กำลังอยากเจอเลยรีบไปตามเข้ามา
เจอ อะไรคนไหนพระคู่มั่นน่ะ
เอาอยากเห็นคู่มั่นเหรอ
คนที่จะแต่งงานน่ะ
นู่นน่ะเห็นไหมมองตามนิ้วเราไปเลย
ฮะ ว้าว วันนี้สงสัยชุดสีตองซะด้วย เขียวอือเลยน่ารักอะ
เฮ้ย มองคนไหนอ่ะ
พระคู่มั่นเป็นทอมเหรอ
ไม่ใช่
ใคร
นี่คนนี้
อ๋อชุดสีน้ำเงินสวัสดีครับ
ไม่มองใครก็น่ะ
สีเขียวอะใครอะ
นั่นราชครู
ราชครูเหรอ
เออ
ไว้ตายตายนึกว่าไม่ครัวเมืองนี้ เดี๋ยวเจอกันนะจะออกไปตามเจ้าก่อน
เออ ไปตามเจ้ามา
แหม ปากแดงเชียว เธอ เฮ้ยกูเข้าไปมาแล้ว
เป็นไง
โอ้โหนั่งกันเต็มร้านเลย
เหรอคนเยอะด้วยเหรอ
คนเยอะว่าน่ากลัววะ
โอ้แล้วเขาจะจับกูได้ไหมเนี่ย
จับไม่ได้หรอกมึงเนียนๆเข้าไว้แล้วมึงก็หลับตานึกถึงบ่อกุ้งมึงจะได้ไม่ประมาท
เอา
เออ
จับไม่ได้แน่นะ
จับไม่ได้หรอกเนียนๆเข้าไว้
เมื่อไหร่จะมาให้เห็นสักทีก็
พานุวัฒน์เลย
อนุวัฒน์รัชดา
ไม่รู้
เจ้าคุณทอง ปลอมตัว ใจก็กลัวกลัว กล้ากล้า
ยังไม่เข้ามาเลย
กลัวคนรู้ทั่ว ปลอมตัวมาเลยแกล้งทำท่าเชชัย พ่อตาเอ๋ยแม่ยายเอ๋ย
ได้ยินเสียงแล้ว
ว่าผม เป็นเคย ของใคร
การจนา สงสัยทางกระบ่าไม่กล้าเข้ามาร้องเรียกลูกเขยซะหน่อยนะ
เฮ้ย
จะอายอะไรนักหนาไม่มาเห็นแล้ว
ฮะ
พ่อตาแม่ยายไปไหน
อยู่ข้างบน
บนสุดเลยเหรอ
อยู่ไหนกันหนอ พ่ออยากเห็นหน้า ลูกเขย พ่อตา อยู่นี่ มึงร้องยังไงให้หอนเนี่ย
ได้
ไปด้วย
รถไฟวิ่งผ่าน
ไม่ใช่ รีบมาเถอะนา มาทางนี้
เสียงพ่อตาเหรอ
พ่อจะ
เรียกกูแล้วเนี่ย
ไม่หนี ไปไหน มาเลยลูก
แม่กาญจนา ดีใจ
แม่ยาย
ที่พลอยภัย พ้น ตัว
ใกล้หมดลมแล้ว
เมื่อได้ยินเสียง
ลูก
พอทูลหัว
เอาแล้ว
สิ่งที่แม่กลัว ก็หา
ตาเริ่มลอยแล้ว
ย เข้ามาร่วงเรียงเคียงขนาย เจ้าเป็นลูกเขย ของแม่ยาย
เข้ามาเลยลูก
เข้ามาเลยลูก
ไป ลำตั้งท่าดีๆ
รอดูรอดู
สงสัยจะขี้อายนะสิ
ตามมองตามมึงตามมึงตาม
นับเข้าไปนะ
นั่นแน่ลูกศิษย์ฉัน
นับเข้าไปนะ
เฉียบ
นับเข้าไปนะ เฮ้ย
อะไร
โอ้โหแม่มึงเตะตูดกูแล้ววิ่งหนีไวซะด้วยนะ
ไปเตะมึงตอนไหนกูอยู่นี้
เดี๋ยวนะมึงนะชอบแกล้งกูตลอดเลยเนี่ย
ไปแกล้งมึงตอนไหนเลยบ้า
คนยิ่งไม่มั่นใจอยู่ นับเข้าแม่ เห็นไหมนี่กูจับมึงได้แล้ว
แน่ ตีนมึงอะเนี่ย
ข้าเองเหรอ
เออ
ตีโค้งมาเลย
ร่อนมาเชียว
หายนึกว่าจะแหกโค้งซะแล้ว
อ่ะ ใช้ได้ใช่ไหมชอบไหม
เจ้าเจ้าเจ้า
เออเอาไปใช้
เก็บทุกเม็ดหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ถูกไม่ถูกกูกระโดดคอมเมื่อกี้
ฮัลโหล อ้าวไม่ทัน
มาเหมือนไอ้ตัวแรกเลย
ในเมื่อเพื่อนเราไปแล้วเราด้วยความเป็นห่วงเพื่อนต้องรีบตามไป
เฮ้ย
เฮ้ย มหาดเล็กเรา
สวัสดีจ้ะ
นี่ไงท่านราชครูไหนบอกว่าราชบุตรเขยของเราไม่ได้มาแล้ว แล้วนี่ใครมายืนต่อหน้าเราแล้ว ไอ้หนูประกาศให้เขารู้เลยว่าเราชื่ออะไร
คุณทองจ้า
คือว่า องค์ราชบุตรกำลังจะบอกว่า
ขุนทองขุนทองอะไรเมื่อกี้
พระองค์ท่านเนี่ยชอบดูการ์ตูนเจ้านกขุนทอง
เฮ้ย
การ์ตูนเจ้านกขุนทอง
ตอนเช้าอะนะ
กี่โมง
6 โมง
เอ๊ะรู้ได้ไงอะ
ช่อง 7ดูทุกวันเลย
ดูอะอรุณอรุณเบอร์ฟ้า
โลกาโกยบินออกหากินลาเลิงแจ่มใสเราเบิกบานรีบมาแล้วมา
กาโกยบินอะออกหากิน กลับบ้านเลยพ่อตาปัญญาอ่อนไป
เอา ไปร้องให้เข้าเข้าก็ร้องตาม
ปัญญาอ่อน อ๋อหยอกเล่นเขาชอบดู
คนชอบดูนี่ไงท่านราชครูราชบุตรเขยของเราเดินทางมาถึงแล้ว
เฮ้ย
พระเดชะฝ่าบาท กระหม่อมฉันสังเกตกิริยาและมารยาทและคำพูดเนี่ย กระหม่อมฉันคิดว่า เป็นตัวปลอมพระเจ้าค่ะ
สามหอย
หาว
ขาว
เจ้าอะไรมาพูด
ฉันดูแล้วฉันว่าไม่ใช่
เจ้าว่าเราเป็นตัวปลอมอย่างนั้นเหรอ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราปลอมเจ้าก็ปลอมถ้าเราไม่ใช่เจ้าก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ราชบุตร
ไม่ใช่ผู้ชาย
ไอ้สัตว์
เฮ้ย เขาบอกว่าเงียบสงัดเลย เงียบสงัด
ถ้าเกิดว่าทุกคนคิดว่าข้าพเจ้าสองคนเป็นตัวปลอมแล้วก็ข้าพเจ้ามีหลักฐานที่จะให้พระองค์ท่านทรงทอดพระเนตรดูอย่าทรง
คนที่ไหนเนี่ย อะไรอ่ะ
เอกสารลับสำคัญ ทรงทอดพระเนตร
งั้นเราจะเปิดดูนะบัดนี้แล้วกันนะ ข้าพเจ้าสิงหราช ขอฝากลูกชายพนุวัฒน์ กับมหาดเล็กรัชดา ให้ธรรมราชาดูแลเพื่อเข้ามาอภิเษกสมรสกับอารยา ขอยืนยันว่าบุคคลทั้งสองนี้คือตัวจริง ลงนามสิงหราช ตัวจริง เฮ้ย ไอ้หนู เก็บไปทำไมล่ะลูก
ขอเดชะว่าที่พ่อตาเอ่ยถ้าเกิดว่ากระดาษเล่มนี้สมุดเล่มนี้หายไปในกระหม่อมชั้นสองคนต้องหาไม่แน่พระพุทธเจ้าค่ะ
เมื่อเขาพูดแบบนี้กันเหรอ อ่ะไอ้หนู ในเมื่อยืนยันแล้วว่าเป็นตัวจริงมาถึงเมืองพ่อทั้งทีเขาเรียกว่าก้นถึงฟากปากถึงข้าวอยากจะเสวยอะไรบอกพ่อมาได้เลยลูกเดี๋ยวพ่อให้นางสนมจัดการให้นะเดินทางไปเหนื่อยๆกินข้าวกินน้ำสักหน่อย
ใต้ลมนะคะเสด็จพ่อ กระหม่อมฉันอยากจะเ
เดี๋ยว ไอ้เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋ออันนี้มันเป็นเอกลักษณ์ในการพูดของราชบุตรเขยผู้เจ้าค่ะ
เหรอ
เขาเป็นคนเสียงหล่อ
ใช่แล้วเนี่ยกระหม่อมฉัน จะบอกเขาเสือเขารู้ว่ากระหม่อมฉันอยากจะเผยอะไรเนี่ยค่ะ
กาญจนา
มีสีหมึกไหมเอามาทาลิ้นหน่อย
เฮ้ยไม่ได้เป็นร้อยนาย ฟังรู้เรื่องไหม
ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
อ๋อเสวยอะไรลูก
กระหม่อมฉันจะพูด ช้าๆนะแม่ค่ะเสด็จพ่อ
ดีแล้วลูกดีแล้ว
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย ยำอัณฑะปัสสาวะอาชานะพี่ค่ะ มีไหมเนี่ยค่ะ
กาญจนา
เพคะ
ไอเมนูนี้เมืองเราพอมีไหม
ผมฉันฟังแล้วงงไม่รู้ว่าสั่งอะไร
พ่อคิดว่าน่าจะไม่มีนะลูกสั่งเป็นอย่างอื่นแทน
มันก็มีทุกเมืองอะเนี่ยหม่อมพ่อ
เมืองพ่อไม่มี
ยำอัณฑะปัสสาวะอาชามี
ไม่มี
มี
อะไรอะลูก
อ่ะยำก็คือยำอัณฑะก็คือไข่ปัสสาวะคือเยี่ยวอาชาคือม้าพระองค์ท่านอยากเสวยยำไข่เยี่ยวม้าพุทธเจ้าค่ะ ยำอัณฑะปัสสาวะอาชา
ใช่แล้วพี่ค่ะเสด็จพ่อ
โอ้โหถ้าบอกอย่างนี้ตั้งแต่ที่แรกพ่อก็รู้แล้วลูก
ได้
ง่ายๆเมนูแค่นี้เดี๋ยวให้นางสนมทำให้นะเอาเมนูอื่นดีกว่าไหมลูก
ได้เลยเนี่ยค่ะ
มันง่ายไป
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย พระสอสัตว์สี่เท้าเจ้น พระภูมิเจ้าที่
อะไรนะลูก
พระเกศา เปียกขบ ไปก่อนนะ
ไปก่อน
มัจฉา แหมสวยจังเลย สถานที่ท่องเที่ยวทางภาคเหนือ ผลไม้รวมเนี่ยค่ะเสด็จพ่อ
เอาล่ะ ละคร
ไม่เกณฑ์ขึ้น
มีไหมพี่ค่ะ
เราไม่เข้าใจแต่เดี๋ยวมีคนแปลให้ รัชดาลูก ราชบุตรเขยเราอยากเสวยอะไร
ขอฟังอีกรอบแล้วดูนี่จะเหมือนเดิมไหม
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย พระสอ สัตว์สีเท้าเจ้น พระภูมิเจ้าที่พระเกศาเปียกขบ ไปก่อนนะ มัจฉา แม้สวยจังเลย สถานที่ท่องเที่ยวทางภาคเหนือ ผลไม้รวมเนี่ยค่ะ
เอาทีละเปาะนะ เว้ยเนี่ยทีละเปาะ
อธิบายสิ
พระสอ
เออ
พระสอไหม
ใช่
คออันนี้คอเลย
ใช่
พระสอคอ อะไรต่อ
สัตว์สี่ขา
ลา ถูกไหม คอลานะเจนนี่ตรงตัวเลยคอลลาเจน อะไรต่อ
พระภูมิเจ้าที่
เฮียอะไรเนี่ย
คุณก็ค่อยๆแปลสิ
พระภูมิ คอลลาเจนพระภู เจ้าที่ด้วย พระภูมิเจ้าที่ อะไรนะกระซิบบอกกัน
แปลไม่ได้ถือว่าเป็นตัวปลอมนะมึงต้องแปลให้ได้นะ
บอกคอลลาเจนพระภูมิเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่ก็ต้องสาร
เออ
ข้างล่างเขายังรู้เลยนะ
คอลลาเจนสาร อะไรต่อ
พระเกศาเปียกขบมาเพี่ค่ะ
คอลลาเจน สาร
พระเกศาเปียกขบ
พระเกศาสารผม นึกยังไงจะกินพระแม่ธรณีอ่ะ สาร
ค่อยแปลสิเดี๋ยวเขาก็รู้ว่ามึงเป็นตัวปลอมเนี่ย
อะไรแล้วมึงก็กระซิบกูที่สาร
สารสกัด
อ้อสารสกัด
เออสะอะพระเกศาเปียกอะ
เอาพระเกศาเปียกสระด้วย คอลลาเจนสารสกัด
เออ
แดกเป๊ปซี่ปะป๋อง
ให้หนูมาแปลให้พ่อฟังก่อน
ครับผมครับ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
เมียผม
มึงนี่ทะลึ่งตึงตัง ยังไงคอลลาเจนสารสกัด
คอลลาเจนสารสกัดอะไรต่อ
ไปก่อนนะ
สารสกัด bye bye
เฮ้ย มันมีที่ไหนแล้ว
จาก
จากคอลลาเจนสารสกัดจาก
มัจฉาสวยจังเลยอ่ะสถานที่ท่องเที่ยวทางภาคเหนือพี่ค่ะ
ปลาแซลมอน
เออ
มึงรู้ได้ไงว่าปลาแซลมอน
มันน่าจะมีอันเดียวนี่แหละ
แหมสวยจังเลย
เอาแหมสวยจังเลยแซวไงแซว
แซว สถานที่เที่ยวทางภาคเหนือ
เอาม่อนไง
เออ
ม่อนเหนือม่อนแจ่ม
เออ
รวมกันเป็น
ยังไม่จบ ยังเหลืออยู่
แหมมั่นใจขึ้นมาเชียร์
ยังเหลือ ผลไม้รวมเหรอพี่ค่ะ
เออ
พระองค์ท่านอยากเสวย คอลลาเจน สารสกัด ปลาแซลมอน ฮะอ๋อรสอะไรนะ
ผลไม้รวม
นั่นแหละแดกไปเถอะ
เฮ้ย มึงต้องแปลได้สิผลไม้รวมเขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษนะ
อ๋อนี่ไง
เออ
ผลไม้รวมภาษาอังกฤษอะ
เออ
Tiger fruit punch แหมแกงอำ
เอออยากจะเสวยคอลลาเจนฟุตพลันเหรอลูก
ใช่แล้ว
ขอเดชะหม่อมปวดหัวมากเลยวันนี้ หม่อมอยากเวยมั่ง
อยากเดี๋ยวฟังเขาก่อนดิเผื่อเขามีอีกสักเมนู
จะเอาอีกเหรอ
ไม่มีแล้วไหมคะ
ล้อเล่นล้อเล่น จะเราอยากเสวยด้วย
อยากเสวยอาหารอีสานเลย
โอ้โหอาหารอีสานแม่ครัวเมืองพ่อถนัดส้มตำน้ำตก
ไม่เอาแสบท้อง น้ำตกก็ไม่กินนะ
ลาบ
ลาบไม่เอาเลยไม่ได้เลย
และหนูเจ้าอะไรลูกอาหารอีสาน
หนูอยากกินเด้าเงียบ เด้าเงียบ
เมืองเขามีแปลกๆทั้งนั้นเลย
มี
ไม่มีลูก
เด้าเงียบไง
อาหารอีสานพ่อไม่รู้จักนะเน่าเงียบเนี่ย
มีพระเจ้าค่ะ
ไม่มี อะไรล่ะลูก
ซอยจุ
ไอ้บ้า
อะไร
ที่มึงทำมันซอยโจ้ที่ไหนลูก
ทำไมอ่ะ
ที่มึงทำแบบเขาเรียกซอยยิก
เริ่มติดคอ
กลืนน้ำลายเลยเจอเมนูนี้เข้าไป
พระเจ้าข้า
เดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูกไม่ต้องเป็นห่วงนะเรื่อง
เออ ขอเดชะพระยาค่ะเสด็จพ่อ
อะไรลูก
เสด็จพ่อพอจะมีสัก4-5 แสนไหมอะพะยะค่ะ
แต่ เออ มันก็ไม่น้อยนะลูกว่าแต่ว่าไอ้หนูจะไปทำอะไรลูกฮะ
ขุดบ่อเลี้ยงกุ้งจ้า
เฮียตายหมู
อะไรอ่ะ
ขอเดชะหม่อมพ่อ
เออ
คือองค์ราชบุตรเนี่ยทรงเป็นกษัตริย์นักเกษตรพระองค์ท่านก็อยากจะได้เงินไปขุดบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลายามใดทรงพระเกษมสำราญก็จะตกปลากับกุ้งทรงพระแดกนะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
สวย
เสวย
เสวย นี่หยุดกินสักพักเอองงตั้งแต่คอลลาเจนแล้ว
ไม่ต้องห่วงลูกแค่บอกกุ้งเองนะในเมื่อมาถึงเมืองพ่อแล้วเดี๋ยวพ่อจะแนะนำบุคคลสำคัญภายในเมืองให้รู้จัก พ่อธรรมราชา ส่วนนี่อนาคตแม่ยายเจ้านั่นคือการจนา
สีแดงนะพ่อปู่มินทา
เฮ้ย ลูกชายเราธรรมรัตน์
โอ้ธรรมรัตน์
ธรรมรัตน์อันนั้นพี่ชายของเจ้าสาวนะ
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพี่ขอเข้าสู่พระเจริญพระยาค่ะ
โอ้ย ไม่ต้องพูดบ่อยเราจะพูดให้
เออ แล้วนู่นถัดไป ว่าที่เจ้าสาวของเจ้าในอนาคตนั่นก็คืออารยาอารยา ทำความรู้จักกับพี่เขาซะสิลูก
หม่อมชนารยา ขอถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยเบค่ะ
สวยจังเลยจ้า
เฮ้ย อะไรวะน่ะ
สวยจังเลยอ่ะ ทำไมสวย
เขาตกใจ
ขนาดนี้
แปลกๆแล้วมึงเนี่ย
เหมาะสมกันมากเลยนะลูกเนาะ
เจ้าคุณทวงดังต้องมน เมื่อได้ยน อารยา องค์สำอางดังนางฟาง ทำให้ตัวข้า หวั่นไหว
เห็นพระองค์ ทรงแปลกเจอ
สวยจังเลย
นุรักครั้งแรก เขาแล้ว หัวใจวิววิว คงมีแววถึงไม่ผ่องแผ้วพึงพาย
สีสุเทพนึกม ไส้ อยากจะเข้าไป ขยำแล้วตบหัวมันให้ขมำแต่เราก็ทำไม่ได้ อยากจะทะลวง จ้วงแทง ไอ้คน ที่มาแย่งตามวัย
ศรีสุเทพ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูกฮะ
เห็นแม่ชุดสีตองผมมองตรงๆอยากจับก้งโค้งดีดไข่
เฮ้ย
ดีดเขา
เออ นั่นราชครูเรา
สวยจังเลย
ลักษณะก็สกุลลุนชาติ แต่คำพูดจานี่สะทุนเหลือเกินนะ
ถึงเราจะสะทุนแต่เราก็มีใจดีๆให้กับเธอนะ
จะอ้วก
โอ้โห นี่ลูกในเมื่อรู้จักหน้ารู้จักตากันแล้วเอาอย่างนี้นะลูกนะเดี๋ยวพ่อจะให้เวลาเจ้าสองคนสัก3 เดือนก็แล้วกันนะลูกเนาะจะได้ทำความรู้จักลองคบหาดูใจกันไประหว่าง3 เดือนพ่อก็จะหาปลูกโรงราชพิธีเมื่อครบกำหนด3 เดือนพ่อก็จะจัดงานแต่งงานให้กับเจ้าพร้อมด้วยอารยาเป็นคู่แต่งงานนะลูก นะดีนะดีไหมกาญจนา ไปเข้าพักได้พี่ว่าความดันเจ้าเริ่มจะกลับมาแล้วล่ะ
เสด็จแม่เริ่มจะแย่แล้ว
แล้วเจอกันนะเพคะ
ทูลาพะยะค่ะ
น่ารักว่ะ ชอบอันนี้
แน่นะ
เฮ้ย รู้สึกอะไรกัน อ๋อไม่มีอะไรคือถ้าหมดธุระแล้วขออัญเชิญองค์ราชบุตรส่งพระเข้าห้อง
ได้เลยรัชดา
ผู้เจ้าค่ะ
เดี๋ยวไปเอาพระสอสัตว์สี่เท้าเจ้ม
เดี๋ยวไปซื้อให้กินไม่ต้องพูดแล้วปวดหัวเชิญ
ถ้าจะกินไหม
ไปกิน
กินแล้วผิวขาวนะ
ข้าขาวอยู่แล้ว
กินแล้วผิวขาวนะ
ลุงแล้วบอกว่าไอ้พานุวัฒน์เนี่ยมันตายไปแล้วแล้วมันกลับมาได้ยังไงอะ
ลุงเห็นวินาทีแรก ลุงก็ว่าไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
แต่ลุงเชื่อ มันมีข้อพิสูจน์ถ้าอยากรู้ความจริงติดตามมันไปมีโอกาสฆ่ามันได้ก็ฆ่ามันทิ้งเลยลุง
ตกลงท่านลุงไป
ไปท่านพี่